ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວບຸນມີຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ກະສາວບຸນມີກະໄດ້ມາຫາຖ່າຍສາວໂສດເນາະ, ໄດ້ຍິນເພິ່ນວ່າຢາກເປີດໃຈເນາະທຸກຄົນ. ສາວບຸນມີກະຫາກະຮອດເຮືອນເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາກະຊິໄດ້ເຂົ້າໄປຖ່າຍເພິ່ນເລີຍເນາະ, ສຳພາດເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ຖ້າສາວບຸນມີເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກະຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະທຸກຄົນ, ເພາະວ່າສາວບຸນມີກະຕັ້ງຊ່ອງໃໝ່ນະ, ຍັງບໍ່ທັນແບບຖະໜັດປາກຖະໜັດເວົ້ານະທຸກຄົນ. ມາຮອດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ, ເຮົາກຳລັງມາຮອດເນາະ.
ເນາະ ເຮົາก็มาฮอดเพิ่นแล้วฮอดเรือนเพิ่นเนาะเพิ่นมั่วแล้วเนาะ สบายดี
สบายดี
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ທາງໄປ
อันขออนุญาตถามเนาะอันชื่อหยังเนาะ
ຊື່ไทยเนาะ
อ๋อชื่อผู้ไทยเนาะ
ຊື່ไทยเนาะ <laughs> เอื้อยไทย ອາ
อายุอัน
อายุ
ຍຸຈັກປີ?
29 ปี
ໂດຍ
อ๋อ
อายุ19 ปี
อายุเพิ่นก็29 ปีเนาะพี่น้อง
แล้วก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่นเข้ามาเป็นครั้ง
มา
แม่น
แรก
เป็นครั้งแรก
มาหาเพิ่นไปอันถามทางกับ
ถามทางกันง่ายเนาะทีนี้
เพื่อสิมาฮอดเนาะ
ว่าสิเห็นเนาะ
เพื่อสิเห็น
อ๋อ เพิ่นสิเห็นเพิ่นสิมาฮอดเพิ่นเนาะอันเป็นจั่งใดอันข้าวน้ำปีนี้ได้หลายอยู่บ่
ได้หลายอยู่
อืมได้จักสอบเนาะปีนี้
300
ว้าได้300บ่แม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ถือว่าหลายอยู่เนาะ
300พุ่นเนาะ
ถือว่าได้หลายเนาะพอสมควร
โดย
หลายอยู่งามอยู่เขาปีนี้
อยู่ อัน300นี่บ่ได้อันเกี่ยวบ่กับอันเทียนกันอิหยังแบบได้แบบปั่นเลยบ่
แม่นได้เป็นสอบเลย
โอ้
ได้เต็มได้เนาะได้แบบนี้
เฮ็ดได้บ่อนได้นี่เนาะ
ไปสองบ่อน
สองบ่อนบ่อน100ปลายเนาะ100ปลายกว่าโซแตกต่างกับหน้าสาลีกับหน้าสติแฮง
โดย
สองวันได้ร้อยปลายเนาะ
แม่นสองบ่อนได้อัน300เลยของ
แต่ละปีก็บ่ได้ดอกได้ปีนี้แหละ
บ่น่าสติบ่ดีนะ
แม่นสองบ่อนได้100ปลาย
แต่วันนี้ยังกระเต็กบอนเดียวกะ
อะไรนะ
บ่ฮอด100บ่ซะวันนี้
50บ่
50ปีนี้
อืม
นะครับ
อันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ยังแต่ตอนเที่ยงแน่เนาะ
ตำ ตำหมักแตงกับปิ้งซี้นเหมือนกัน
โอ้อาหารดีอยู่เด้อนี่
โอ้ โดย อาหารดี
อาหารแซ่บอยู่เด้อนี่เด้อันมื้อนี้เนี่ยบ่ได้ไปอันทางใดบ่มื้อนี้
บ่มื้อนี้พักเวียกบ่ได้ไป
อ๋อปกติน่ะเฮ็ดเวียกบ่
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอันอยู่ไสน้อขออนุญาตถามเนาะ
อยู่โรงงานกองโรงงานนิคอน
อ๋อ อ๋อแต่มื้อนี้เพิ่นพักติเพิ่นพักให้
แม่นพักปีใหม่
พักหลายมื้อเนาะ
พัก 4 มื้อพู้น
อืม ป๊าด
สี่มื้อพู้
พอดีถือกับมื้อบุญพอดีเลย
แม่นแม่น
ไปเที่ยวบุญ
บ่ได้ไปลิ้นบ่ได้ไปลิ้นบุญดอก
พอดีไป บ่ได้ไปซ้ำไปบ่ฮอดบุญอ๋ออัน
ไปบ่ฮอดซ้ำ ฮอดแต่ตลาด
ไปเฮ็ดงานนี่นะเพิ่นมารับมาส่งบ่หรือว่าอัน
แม่นรถรับส่งมารับมาส่งเนาะ
อ๋อมารับตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงก็มาส่งเนาะ
แม่น
อ๋อก็สะดวกสบายอยู่เนาะ อัน ไปนี่จักโมงไปนะ
ไปก็ประมาณ 7 โมงยัง
อ๋อ
ถือว่าเช้าอยู่เนาะ
ฮอดพู้นประมาณ 20 30 พู้นแหละ
อ๋อกินข้าวกินน้ำนี่กินอยู่เรือนบ่
20 30 นาที กินอยู่เรือนไป
อืมตื่นจักโมงตอนเช้าแต่เช้าเนี่ย
ตื่นแต่ 4 โมงเช้า
อ๋อ
ว้าว
ตื่นแต่4 โมงเช้าพุ่นเนาะ
เพื่อสินึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้
เพื่อลุกมาแต่งเนาะ
อืม
อาบน้ำอาบหยัง
เพื่อสินึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้
ป๊าบแต่ละมื้อเพิ่นลุกมานี่อันดับแรกคือเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเพิ่นเป็นแม่ศรีเรือนไดทุกคนเนาะ
โดย
เพื่อล้างบ่วงไว้
ขออนุญาตถามเนาะอันในเฮือนนี่มีจักคน
อ๋อ
7 คน
อืม
บ่ได้รวมหลานนะล่ะ
<laughs>
เฉพาะเอื้อย
เดี๋ยว
คำรวมนี่คือสิเป็น10แล้วเนาะ
อ้าย เป็น 10 เป็น 20 คันรวมครอบครัวใหญ่นะ
อ๋อ แบบรวมแต่แบบอ้ายน้องเนาะอ๋อมีผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคน
แม่หญิงห้าคน ผู้ชายสองคน
อ๋อ เป็นครอบเป็นครัวไปแล้ว
ยัง น้องชายยังบ่มี
อืมกายนั้นนั่นมีครอบครัวไปแล้ว
กายนั้นมีเบิดแล้ว
อืม อันขออนุญาตถามหน่อยเนาะว่า อันสาวสิไพเคยอันแต่งงานแล้วบ่
อืม ยังบ่เคยเนาะ
ยังบ่เคยบ่
สาวโสดเนาะถือว่าสาวโสด
อ๋อเพิ่นยังบ่เคยแต่งงานเนาะ
แม่น
อืม อ๋อตัว ยังบ่เคยแต่งแต่ว่าแบบ ถามเนาะว่าอันเป็นหยังน้อจังอยากเปิดใจเนาะ
อยากได้อยากมีคือหมู่นี่แหละเนาะ
อ๋ออยากมีแบบคนมาดูแลเนาะ
แม่น
แม่น
มีคนคุย
มีคนคุยแล้วเนาะ
มีคนดูแลเนาะ
อืม อัน แบบบ่ได้มีสเปกบ่ได้มีหยังบ่
แบบว่าอายุจักปีหั้นนะ
ก็ มีอยู่
อ๋อแบบประมาณจักปี
ก็ประมาณ 29 30 30 ปลายก็โอเคอยู่
อ๋อ 30ปลายแบบผู้ดีเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
แม่น
แบบลื่นกับอันตัวเองขึ้นมาแหน่เนาะจักหน่อยหนึ่ง
แม่น
แล้วก็บ่ได้ อันติบ่ว่าเป็นอันประเทศใด
บ่ บ่ติดอกเนาะ
อ๋อขอเพียงแต่เป็นคนดีเนาะ
แม่น
อืม อันฮอดแต่30ขึ้นไปเนาะ
แม่น
30ขึ้นไปแล้วแม่นได้เนาะสเปกเนาะ สามเทื่อแล้วเด้ติญาติถามเนาะว่าอันลูกของอันสาวสีไพนี่นะอันอายุจักปีเนาะ
อายุ 9 ปีแล้วเนาะ
อ๋อ 9ปีนี่ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
อืม
ผู้ชาย
อ๋อ
ลูกชายเนาะ
เพิ่นเข้าโรงเรียนบ่
เข้า
เพิ่นอยู่ห้องใด
อยู่ ป.2
อ๋อ อันเพิ่นอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้เพิ่นไปไสไปลิ้นบ่
อยู่ในเรือน
อ๋ออยู่ในเรือนติ
บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะมื้อนี้ก็
หลิ้นโทรศัพท์อยู่
<laughs> เอออันถ้ามื้อที่ว่าอันบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนี่นะไปไสแต่ละมื้อ
บางทีก็สิเข้าสวนเนาะ
อ๋อสวนนี่คืออยู่ทางนาบ่หรือว่าอยู่ทางใด
อืม
แม่น อยู่ทาง สิว่าจั่งใด
อ๋ออยู่นาพู้นแหละเนาะ
อยู่ แม่น
อันสวนหยังอะน่ะ
สวนมันสวนยาง
โอ้เพิ่นมีสวนมันสวนยางบ่ได้เพิ่นหาคนมาอั่น
โอ้ แม
เฮ็ด่อันสวนมันสวนยางนะ
นๆ <chuckles> ช่วยเพิ่นเนาะ
นี่ซอยเพิ่น แบบหลายอย่างเนาะเฮ็ดก็ได้
แม่น
แบบนาก็ เฮ็ดหลายเนาะแล้วก็เฮ็ด
นาก็เฮ็ดอ้อยก็ปลูก
อืม
ยางก็ปลูกมันก็
โอ้
โอ้
ปลูก
หลายอย่างแท้
ปลูกหลายอย่าง
ทั้งยางทั้งมันเนาะ
หลายอย่างเนาะ
นั่นแหละเพิ่นจังเปิดใจอยากได้อันคนมาเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะ
แม่น
แบบบ่ต้องแบบอันขออนุญาตถามเนาะแบบว่าบ่ได้อันจำกัดว่าอันมีฐานะหรือว่าบ่มีหรือว่าแนวใดบ่
บ่ได้จำกัดเนาะ คะแนนเป็นคนดี
อืม เพิ่นขอเพียงแต่เป็นคนดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ได้จำกัดเนาะ
แบบเพิ่นก็มีแบบ แนวให้เฮ็ดอยู่นะเดี๋ยวนี้นะ <laughs>
หลายอย่างเนาะหลายอย่างอยู่
แบบหลายอย่างอยู่เนาะในเรือนเพิ่นก็แบบสวนอันยางเพิ่นก็มีเนาะเพิ่นก็มีเฮ็ดแล้วก็
แม่น
อันสวนอ้อยเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ อัน หลายบ่เฮ็ดนะสวนยาง
หลายอยู่
อืมจักเฮกตาร์
ตอนนี้2 เฮกตาร์แต่ปลูกเต็มแล้วนะ
โอ
แต่ว่าปีสิมานี่สิลงอีกเฮกตาร์หนึ่งมันก็เป็นสาม
้สองเฮก อ๋อ อันเก็บเกี่ยวแล้วบ่จั่งใดยังบ่
ยัง
อืม อ้อยก็มีอีกสวนอ้อยก็มีอีก
อ้อยก็แล้วเปิดหีบแล้วจั่งตัด
อ้าพี่น้องเอ้ยไปสนใจมาด่วน <laughs> สวนอ้อยก็มีเนาะแล้วก็สวนยางก็มีมันอีกมันนี่จักเฮกตาร์มัน
มันน่ะเฮกตาร์ปลายมัน
อืมเฮกตาร์ปลายเนาะ
สวนอ้อยเนาะหลายกว่า
แม่นมีสวนอ้อยอีกแล้วก็สวนมันแล้วก็ยางอีก
ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยหลายๆ
โอ้ ยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาบ่
เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเพิ่นดุเด้ขนาดอันเวลาเพิ่นว่างเด้นี่อันวันอาทิตย์วันเสาร์เพิ่นบ่ได้อยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็อันเสียเวลาแบบอันให้สติสดีเนาะมาแบบโอ้ลมนำเพิ่นเนาะมื้อนี้
โดย
แม่น
ปกติเพิ่นก็สิไปไร่ไปนาเอ้ยไปอันหั้วไปสวนพู้นแหละเนาะ
มื้อพักกันเนาะก็ไป
อืม
ไร่ไปนาพู้นแหละเนาะ
อืมอัน ไปเฮ็ดงานนี่อันกินข้าวนำเพิ่นบ่
แม่น กินข้าวนำบริษัทเนาะ ข้าวน้ำเพิ่นเลี้ยง แต่ว่าแนวกินนี่ซื้อเอง
อืม โอ้ซื้อนี่ซื้ออันไปแต่พี่บ่หรือว่าไปซื้ออยู่
ไปซื้ออยู่โรงงาน
อืมแบบเพิ่นมีแบบ
เพิ่นมีขายให้
บ่อนเฮ็ด โอ้เพิ่นมีขายให้อยู่ทางในโรงงานเลยเนาะ
แม่น
อ๋อก็คักอยู่ได้เลย แบบเงินเดือนนี่หลายบ่เงินเดือน
บ่หลายดอก
<laughs>
ล้านปลาย
อ๋อมีโอมีหยัง
มีโอนี่ก็
มีหยังก็ประมาณล้านสามล้านสี่นี่แหละ
อืม แบบมีโอมีหยังนี่ล้านสามล้านสี่เนาะ
แม่น
ก็ ถูกเป็นเงินไทยก็เป็นเท่าใดซะดี
2,000กว่าเนาะ
เงินไทยก็2,000กว่าเนาะ
แม่นบ่ แม่น
2,000นี่แหละของ
2,000ปลายเนาะ
2,000ปลายเนาะเพราะว่าอันล้านปลายเนาะล้านสี่เนาะ
2,000 ปลาย
ก็ถือว่าบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยอันเงินเดือนบ้านเรา
อิหยังก็แพงเนาะ
แม่นอิหยังก็แพงช่วงนี้ค่ะ อันเงินเดือนก็บ่หลายปานใดแต่ว่าอันเฮ็ดโอนี่จักโมงเลิก
เฮ็ดโอนี่ก็ประมาณ7 โมง7 โมง45เลิก
อืม
เพื่อมาฮอดก็ประมาณ8 โมง8 โมงครึ่งเนาะ
คำว่า
เพื่อมาฮอดบ้าน
คำว่าบ่ได้เฮ็ดโอนี่เลิกจักโมง
4 โมงเนาะ4 โมง 45
อืม
มาฮอดบ้านประมาณ 4-5 โมง
โดยอันคำว่าอันบ่ได้เฮ็ดโอนี่ถือว่าเลิกแต่เว้นอยู่เนาะ
แม่น
แบบบ่ได้เลิกปานใดพี่น้องเอ้ย อันมาฮอดนี่ก็เลิกเติบเลยเนาะ
8 โมงครึ่ง
เพื่อกินข้าวกินน้ำ
เพื่อกินข้าวเนาะก็เลิกเติบ9 โมง 10 โมงพู้นแหละจึงได้นอน
กินน้ำ 9 โมง
น้ำเด้
เพื่ออาบน้ำอาบในเนาะกินข้าวกินหยังเนาะก็เลิกเติบพอสมควรอยู่แม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ยังต่อมาเลยขออนุญาตถามเนาะว่า ดินเฟซดินไลน์อยู่บ่
ลิ้นเนาะ
อันมีอัน ID บ่เนาะ
อันนี้ได้
ID
สวัสดี
ไล่ก็บ่ได้
LINE ID เฟซ
ไลน์
ลิ้นลิ้นแต่เฟซ
โอ้ดินแต่เฟซ
ชื่อเฟซว่าจั่งใด
ชื่ออัน สีไทย
สีไทย
เป็นภาษาไทยเนาะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
เออ แบบมีนั่นบ่มีเฟซให้เบิ่งบ่เนาะ มีเฟซให้เบิ่งบ่
เอาเฟซเพิ่นเนาะบัดนี้
แม่นเราก็สิได้ขอเฟซนำเพิ่นเผื่อมีหนุ่มๆแบบว่า
ของเอื้อยเพิ่น
สนใจเนาะ
สนใจก็
คุยกับเพิ่นเนาะ
อยากคุยกับเพิ่นน่ะติดต่อมาเนาะ
แม่น
นี่ก็คือลูกชายเพิ่นเนาะสบายดีเนาะ
ลูกชายเพิ่นเนาะ
สบายดี
สบายดีไหม บ๊ายบาย
เขินกล้อง
เพิ่นก็ยังอายอยู่เนาะ
<laughs> ยังไง
เขินเนาะ
อันนี้ก็ลูกชายเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้เล่น LINE เนาะ
อ้าวคือบ่เห็นฮู้
แม่น
เล่นแต่ Facebook
ติด แม่น
เราก็สิได้เอาแต่เฟซเพิ่นให้เนาะ
โดยแม่น
คือบ่คือฮู้
แบบว่าไผอยากโทรเล่นอันลมกับเพิ่นก็
แม่นแชตลมกับเพิ่นเนาะนี่เบิ่งหน้าจอเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฟซ มุนอันนี้เนาะ
โอ้
ถูกดินซีเมนต์เด้
พู้นพี่น้อง
หน้าจอโทรศัพท์เพิ่นโหดแรงอีหลี
แบบแบบคือของสาวบุญมีได้อันเครื่องในเรือน
อันนี้เนาะ เนาะคล้ายๆกันเลยกับตอนนั้นเนาะ
ตกดินซีเมนต์
นี่เนาะเฟซเพิ่นก็น้อย
ว่า
เนาะเฟซเพิ่น
ว่าสิไปเปลี่ยนเนี่ยบ่
นี่เนาะชื่อเฟซเพิ่นเนาะคันไผแบบ
เนาะ
แม่นไผอยากทักหาทักลิ้นนำเพิ่นเนาะทักแชตก็นี่เลยเนาะตามนี้เลยนี่เบิ่งอันโทรศัพท์เพิ่นก็สู้ชีวิตแรงอีหลีพู้นหน้าจอพี่น้องเอ้ยเป็นนั่นรุ่นนั้นนะรุ่นนั้นใหญ่แมงมุม <laughs> สามีเห็นได้อะ
เอ้ย นิสัยใดมันรับได้เอาไหม
โทรศัพท์น้องเพิ่นก็บ่
<laughs> นี่เด้อเฟซเอื้อยเพิ่นกะ
มุนเป็นมุนนะนั่น
ภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษบ่สาลีอันนี้
แม่น
ภาษาอังกฤษ
อ้าวชื่ออะไรชื่อไทย
อ๋อแม่นๆๆ
เออชื่อไทย <laughs> อ่าขอบใจ
สตีฟก็
เสียมกะ
แม่นอยู่
เอาอีกแล้วบ่
ชื่อสีไทยเนาะแต่ภาษามันเป็น
ภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษเนาะแต่ว่าชื่อ
เฮาสองคนน่ะยังเข้าใจอันเดียวกันเนาะ
ลิ้น อันขออนุญาตถามเนาะว่าอันตั้งแต่เลิกกับอันแฟนมานี่แบบเคยมีแฟนบ่
บ่มีเนาะมีแต่แบบคุยไป
อ๋อ
ธรรมดา
แบบ เพิ่นก็เลิกกันตั้งเท่าใดปีเนาะ
8 ปีเนาะ
หลายปีแล้วเลิกกันเนาะ
8 ปี
หลายปี
อ๋อ
8 ปี 9 ปีแหละ
ถือว่าหลายปีเนาะ
8 ปีแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้มีแฟนเนาะพอดีว้าเพิ่นก็
มีแต่คนลมเนาะคนคุยเพิ่นน่ะแม่น
มีแต่คนคุยแต่ว่ายังบ่มีผู้ถูกใจนะแม่นบ่
แม่น
ยังบ่พ้อคนที่จริงใจอะนะว่าซั่นๆเนาะ
แม่น <laughs>
ยังบ่พ้อคนที่จริงใจเนาะสาวบุญมีสาวบุญมีนี่
แม่น
<laughs> ยังบ่พ้อคนที่ถูกใจเนาะยังบ่พ้อคนที่จริงใจกับเราเนาะคุยแบบยังแบบบ่มั่นคงนะเนาะ
แม่น
อ๋อว้าก็ดนอยู่ได้เนาะดนพอสมควรอยู่ได้
ก็เฮาก็เนาะรบกวนเวลาเอื้อยเพิ่นมาหลายหลายแล้วเนาะ
แม่นรบกวน โดนเติบแล้วเนาะ
โดนเติบแล้วเนาะเฮาก็
เราก็ได้ แม่น
อันมีเงินเนาะนี่ให้อัน
มีน้ำจิตน้ำใจเนาะเราก็แม่น
น้ำจิตน้ำใจเนาะให้อันว่าลูกชายเพิ่นเนาะนี่ซื้อขนมกินเนาะดีสดีก็มาก็บ่ได้ซื้ออัน
แม่นซื้อขนมเนาะ
ขอบใจแล้วเด้อ
แม่นอะ
ขอบใจเด้อไหม
สาวบุญมีก็บ่มีบ่หลายเนาะ
<laughs> ซื้อนมกินเนาะ
ขอบใจเด้อไหม
เลย
เฮาก็รบกวนเพิ่นมาหลายแล้วเนาะ
แม่น
โดย
เฮาก็สิได้จบคลิปเนาะสวัสดี
ถ้าใครสนใจก็ทักมาหาเพิ่นได้เนาะ
ทักมาหาเพิ่นได้หรือว่าทักมาหาสติสดีก็ได้เนาะ
แม่น ทักมาหาสาวบุญมีก็ได้โดย
คนที่จริงใจเนาะคนที่ฮักแท้ฮักจริงเนาะ
แม่น
แม่น
แค่ฮักจริงอย่างเดียวเพิ่นว่าบ่ได้ติอันฐานะอิหยังเนาะ
คนที่จริงใจเนาะ
โดยแต่วันนี้ก็สติสดีก็สิได้จบคลิปเนาะ
โดย
สาวบุญมีก็สิได้จบคลิปคือกันเนาะพี่เนาะ
ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สติสดีเนาะในคลิปต่อๆไปเนาะFC คนใดเข้ามาอันรับชมคลิปสติสดีเนาะแต่ต้นจนจบก็สติสดีก็ขอขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
นี่สวัสดี
สบายดี
สบายสาวบุญมีก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็สิได้เมื่อบ้านเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวบุญมีแหน่เด้อเพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็ขอคำว่าสบายดี